เบิ่งแท้บัดนี้ เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับ เฮ้ย กำเว้ย ใช่ล่ะ อุ้ย
ขาด
ฮะ
ขาด
โอ้ย กำบักใหญ่หนึ่ง ล่าปางสาง โอ้
โอ้ เอาอีกแล้ว
โอ้
ไปกำเนาะ
อีกำใหญ่
โอ้ย
โอ้ย
นี่เว้ย คุ้มมันบดบ่ บ่คุ้มนะ
บ่คุ้มจังได้
คุ้มก็สิเข้าเหอะเนาะ
เออ มันก็สิเข้าเหอะ
โอ้
โอ้
เสียดายเด้
พลาดเป้าเลยพ่อใหญ่เอ้ย
ล่าเลย เฮ็ดเบอร์ 5 ล่าเสย